ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตครับมีจังหวัดกระบี่นะครับมีกิจกรรมพายเรือคายักชมฝูงนกกระยางพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่อ่างเก็บน้ำบ้านปากหยาอำเภอปลายพระยาครับ นักท่องเที่ยวพายเรือคายักภายในอ่างเก็บน้ำบ้านปากหยาตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ชมธรรมชาติที่สวยงามของทุ่งดอกบัวชมฝูงนกกระยางนับพันตัวบินกลับรังในช่วงตอนเย็นของวันนี้ พร้อมถ่ายภาพชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สวยงามพร้อมชมฝูงนกหลายชนิด นักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและศิลปะท้องถิ่นจังหวัดกระบี่เปิดเผยบอกว่ามีโอกาสชมพระอาทิตย์ตกดินที่อ่างเก็บน้ำเห็นฝูงนกกระยางขาวจำนวนกว่า หนึ่งพัน ตัวบินรวมกันอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ ทำให้ทั้งช่างภาพทั้งมือสมัครเล่นและก็มืออาชีพต่างเดินทางไปถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก พร้อมวิวอ่างเก็บน้ำเมื่อพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านี่เป็นภาพที่สวยงามตามธรรมชาติ นอกจากนี้หากล่องแพในอ่างเก็บน้ำโชคดีเนี่ยก็อาจจะได้เห็นฝูงลูกปลาสีแดงฝูงใหญ่แหวกว่ายเล่นน้ำโชว์ตัวให้เห็นหน้ากันเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจและก็ตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนที่ได้เห็นของจริง เบื้องต้นทางอำเภอปลายพระยากำลังพัฒนาอ่างเก็บน้ำปากหยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พร้อมจัดเรือไว้คอยบริการเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับ ไปดู